เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะนี่กดตรงนี้ จะได้รู้เวลามีคลิปใหม่มา แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็กดตรงนี้ โดยที่ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเป็นการตอบแทนสมาชิกพร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวกันหรือยัง
อ้าวเฉวงธิดามากันแล้วเหรอ มากันแล้วอะไรแม่จ๋าผมก็อยู่นี่มาตั้งนานแล้วคนที่มาน่ะคือธิดาสวัสดีค่ะคุณน้าจ้าจ้าสวัสดีจ้าแหมธิดานี่มารยาทดีต่างกับลูกน้าเลยเป็ดลูกน้านะมาถึงบ้านทีไรสวัสดีปีใหม่ลูกเดียวมันก็คือสไตล์ของเป็ดนั่นแหละครับ
อะไรเนี่ยไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวนินทากันใหญ่เลยนะ
อ้าวมาแล้วเหรอรู้ไหมเฉวงกับธิดามารอได้สองสามชั่วโมงแล้ว
แม่ก็พูดไปผมเพิ่งได้ยินเสียงเปิดประตูเมื่อกี้นี่เอง
ไปเป็ดวันนี้เราไปโรงเรียนพร้อมกัน
ทำไมต้องไปพร้อมด้วยมารอรับกันทำไมเนี่ย
แล้วทำไมจะต้องไปคนเดียวด้วย
เออนั่นดิเอองั้นไปพร้อมกันไปงั้นไปกันเลย
โอ้โหดูมันไปแบบไม่ล่ำลาแม่เลยสักคำ
อุ้ยลืมแม่ลืม
ลืมอะไร
ลืมขอตังไปโรงเรียน
เฮ้ยไม่ให้ไม่หนีไม่หนีไม่จ่าย
แม่แล้วผมจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไง
มีชีวิตอยู่ได้ดิเมื่อวานไอโยงมายืมตังค์แม่ไปร้อยหนึ่งไปโรงเรียนก็ไปทวงคืนซะ
ฮะครูโย่งอะนะมายืมตังค์แม่
ใช่เมื่อวานเจอที่ตลาดมันจะซื้อกาแฟแต่ว่าลืมเอาตังค์มาแม่ก็เลยให้ยืม
อ๋อให้ผมไปทวงกับครูโย่งใช่ไหมหนึ่งร้อยเลยเหรอ
ถั่วต้มแล้วก็เอาตังค์ทอนมาให้แม่นะแปดสิบ
โอ้โหทอนแปดสิบให้ผมแค่ยี่สิบบาทเองเหรอแล้วค่าทวงล่ะ
อ่างั้นให้สามสิบก็ได้
โอ้โหแม่เฮ้ยเฉวงแม่จ๋าให้ตังค์ไปโรงเรียนเท่าไหร่
ห้าสิบบาท
อะไรวะได้ตั้งห้าสิบบาทกูเป็นลูกแท้ๆยังได้แค่สามสิบเองแม่ทำไมเฉวงได้เยอะกว่าผมอ่ะ
เฉวงช่วยแม่ทำงานบ้านช่วยเลี้ยงน้องด้วย
เอองั้นก็สมควรได้อยู่นะ
ได้ตามความดีเว้ย
แล้วธิดาล่ะได้มาวันละเท่าไหร่
สองพัน
แม่ผมขอลาออกผมจะไปอยู่บ้านเดียวกับธิดา
จะไปไหนก็ไปซะลูกรัก
เอาแม่
ไปซะไปจะไปไหนก็ไปไอเด็กสเปรดบ้านนี้มีแค่น้องหงกับเฉวงก็พอแล้วลูก
เฮ้อผมไม่ไปผมจะอยู่ที่นี่แหละจะขโมยความสุขจากไอ้เฉวง
โอ้ยหลายใจเนาะลูกเราไปไปไปโรงเรียนได้แล้ว
จะเปิดประตูวาร์ปแล้วนะสวัสดีปีใหม่
ดูมันไม่สวัสดีแม่ก่อนไปโรงเรียนแต่ไปสวัสดีประตูวาร์ปเฉยเลย เฮ้ยเป็ดไม่เอาวันนี้จะเดินไป
ฮะจะเดินไปเอ้าใช้ประตูวาร์ปไปจะไม่เร็วกว่าเหรอ
มันก็เร็วกว่านั่นแหละแต่ดูเหมือนว่าวันนี้ธิดามีเรื่องจะคุยด้วยถึงได้มารับไงเออใช่เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับพวกเรา เออเดินไปโรงเรียนเถอะไม่เป็นไรหรอกถ้าเจอพ่อตอนขากลับปลุกพ่อด้วยนะเพราะว่าแม่ใช้ skill ละเมอกับพ่อให้ไปส่งน้องหงแต่ลืมบอกให้ซื้อน้ำปลามาด้วย
สารพัดประโยชน์จริงๆ skill ละเมอนี่
คิดยังไงเนี่ยมาถามหาพ่อมดกล่องจากผม ที่จริงปีโป้ปั่นก็ว่าจะมาถามจากพลทหารนั่นแหละแต่ก็ไม่เจอเลย เออจะว่าไปผมก็ไม่เจอพลทหารมาตั้งแต่เช้าแล้วเหมือนกันไปไหนเนาะ นั่นน่ะสิไปไหนกันนะ
หวังว่าจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะ
หวังว่าจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะ
เฮ้ยคงไม่ใช่หรอก
เฮ้ยคงไม่ใช่หรอก
อย่าพูดตามผมสิสิบตรีกับพี่ปีโป้ปั่นทะเลาะอะไรกันวะนะ
อย่าพูดตามฉันสิ
อ่ะไหนที่ดาไหนว่ามีเรื่องสำคัญอะไรจากจะเล่าเหรอเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีเนี่ย
ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันเอ่อเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับอะไรเหรอ เกี่ยวกับพ่อมดเสื้อลาย เฮ้ยเป็ดรู้จักพ่อมดเสื้อลายด้วยเหรอ
โอ้โหเฉวงรู้จักดีรู้จักดีแหละแหละเพราะว่าชอบมายุ่งวุ่นวายกับกู
เอาหรือวุ่นวายกับเป็ดด้วยเหรอ
ฮะ หมายความว่ายังไงอย่าบอกนะว่าเฉวงก็โดนวุ่นวายด้วยเหมือนกัน
ใช่วุ่นวายมากวุ่นวายอย่างบ่อยเลยอะเอาแค่เดือนนี้นะโอ้โหเจอเป็นสิบสิบรอบแล้ว
ฮะทำไมอ่ะ
อย่าว่าแต่เฉวงกับเป็ดเลยเราก็โดนเหมือนกันธิดาก็ด้วยเหรอโอ้โหนี่แปลว่าพ่อมดเสื้อลายไปป่วนกับทุกคนที่เป็นเด็กเลยถ้ามันเป็นแบบนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอกแต่บังเอิญว่า พ่อมดเสื้อลายไม่วุ่นวายกับคนอื่นเลยนอกจากพวกเราสามคน
หมายความว่ายังไงธิดา
นั่นสิพวกเธอคิดว่าหมายความว่าไงล่ะ เอ๋งั้นก็ต้องคิดว่าพวกเราสามคนนี้มีอะไรเหมือนกันเหรอแล้วก็ต้องต่างจากเด็กคนอื่นๆด้วย เป็ดเฮ้ยเองเป็นลูกครึ่งมนุษย์หมาป่า
เออใช่
เฉวงเป็นลูกครึ่งแวมไพร์ส่วนเราเป็นลูกครึ่งแม่มด
พอหมดเสื้อลายมันตั้งใจจะทำอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวยังไงเรื่องนี้ค่อยๆลองคิดกันดูแต่ตอนนี้ไปโรงเรียนก่อนดีกว่า
เอาล่ะนักเรียนทุกคนเอามือลงได้
ยังไม่มีใครไหว้ครูโย่งเลยครับ
แล้วทำไมไม่ไหว้ฮะเมื่อกี้ครูประชด
พวกเราไหว้กันไปแล้วในห้องเมื่อกี้ไง
อ๋อเออใช่ลืมครูพาออกมาข้างนอกเองนี่หว่าพอโดนเด็กชายเป็ดทวงตังไปเมื่อกี้นะความจำเสื่อมเลย
แถมยังให้มาไม่ครบซะด้วยนะได้มาแค่ห้าสิบบาท
เคียวโกให้ครูมาแค่วันละห้าสิบบาทเอง
อ้างไปเรื่อย
เอ่อครูโย่งคะหนูว่าจะถามตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนั่นใครเหรอ
อ๋อคนนี้เหรอพันนิตาตำรวจใหม่ไม่ต้องไปสนใจหรอกรู้สึกว่าจะได้รับหน้าที่ให้ตามติดชีวิตครูนะ
เดี๋ยวยิงทิ้งเลย
จะหยิ่งด้วยเรื่องอะไรอีกวะ
ฉันคิดว่าคุณต้องทำร้ายเด็กแน่ๆ
ก็ทำร้ายเด็กเข้าใจถูกแล้ว
ครูโย่งก็ทำร้ายพวกเราทุกวันจริงๆนะ
แล้วไงก็นี่มาโรงเรียนมหาเวทมันก็ต้องฝึกซ้อมกันแบบนี้แหละแต่อันที่จริงคนที่โดนหนักที่สุดมันน่าจะเป็นครูมากกว่านะ
เออแล้ววันนี้ครูโย่งมีอะไรจะสอนพวกเราหรอครับ skill พวกเรานี่ก็ถือว่าน่าจะเป็นระดับ S กันหมดแล้วนะ
เรื่องนั้นอย่าเพิ่งสรุปกันไปเองเดี๋ยวครูเรียกผู้ช่วยก่อนกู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 
อุ๊ยครูโย่งเรียกพ่อตัวเอง
ไม่ใช่แล้วเด็กชายแว่นแตก
แว่นเฉยๆครับ
กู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 
ป้าเอ๋
โหมาสักทีกว่าจะมาได้นะ
โหเทพปีศาจนี่เองนึกว่าใคร
เดี๋ยวนี้ต้องเรียกแบบนั้นแล้วล่ะครูโย่งฮ่าฮ่าข้าเป็นคนขอเองแหละไอโย่งคราวหน้าเรียกเป็นเสียงหมานะ
เออได้เป็นเสียงหมาใช่ไหมเป็นหมาหอนหรือหมาเห่า
หมาเห่ามันเห่ายังไงเหรอ
ห้อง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 
แล้วหมาหอนล่ะ
อาบูเกต
อาบูเฉยๆก็พอเออน่าแหละเอาหมาหอนละกัน
นี่มึงเล่นอะไรของมึงวะเนี่ยคนอื่นจะเข้าใจกูผิดกันหมดแล้ว
อ่ะว่าไงเรียกข้ามามีอะไร
เทพปีศาจไหนมึงลองตรวจสอบระดับ skill ของเด็กพวกนี้ทั้งหมดเลยดิ
ทั้งหมดนี้เหรออ้าวแต่มากันไม่ครบนี่
เออไม่เป็นไรเอาแค่เท่าที่เห็นนี้ก่อน
อ่าได้ได้ไข่หนึ่งใบวางอยู่บนโต๊ะแตกดังโป๊ะเหลือไข่ศูนย์ใบ โอเคตรวจสอบเรียบร้อยแล้วลุ้นลุ้นลุ้นสิ่งที่ข้ากำลังจะบอกต่อไปนี้อาจจะทำให้พวกเธอต้องเศร้าเสียใจนะ
เอ๊ะหมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่ากาก
ไม่ใช่หมายความว่ามันยังไม่สามารถวัดได้เพราะว่าพวกเธอยังสามารถพัฒนาไปได้อีก
นั่นแหละใช่แล้วก็อย่างที่เทพปีศาจพูดนั่นแหละวันนี้ครูก็เลยเรียกมาเพื่อที่จะสอนอะไรบางอย่างซึ่งครูเนี่ยก็ได้ปรึกษากับไอเทพปีศาจแล้วก็พ่อมดกล่องเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือวิธีการใช้ skill ของพวกเธอ
ครูโย่งหมายความว่ายังไงครับวิธีใช้ skill ของพวกเรามันทำไมเหรอ
พวกเราใช้ skill ผิดหรือว่ามันยังไงคะเนี่ยครูโย่งพูดจาน่าสงสัย
ผู้หญิงที่อยู่ในพงหญ้าก็น่าสงสัยเหมือนกัน
เด็กๆทุกคนอย่าไว้ใจผู้ชายคนนี้มากนะคะ
เงียบไปเลยพันนิตา
เดี๋ยวยิงทิ้งเลย
<coughs> พวกเธออาจจะงงว่าครูหมายถึงอะไรคืองี้เดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ที่พวกเธอสามารถเริ่มใช้ skill ได้จนมาถึงบัดนี้เลยสิ่งที่พวกเธอพัฒนากันมาตลอดก็คือความรุนแรงแล้วก็ความหลากหลายของ skill ใช่ไหมแล้วก็ความคล่องแคล่วในการใช้ skill
ใช่ครับครูโย่ง
อ่านั่นแหละจนกระทั่งมาถึงสามารถเรียกวงแหวน skill ได้แล้วก็มี passive skill กัน
ใช่แล้วครับครูโย่งแล้วยังไงต่อ
แต่พอเวลาถึงการต่อสู้จริงรู้สึกไหมว่ามันลำบากยากมากเลยบางทีปล่อย skill ไปเขาก็ป้องกันได้บางทีปล่อยไปก็ไม่โดนแบบนี้
ใช่ใช่โย่งพูดถูก
บางครั้งนะปล่อย skill ซับพลังกายหมดหลอดเลยแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามไม่เป็นไรนั่นก็อาจเป็นเพราะว่าพวกเธอกำลังไปผิดทาง
ไปผิดทางงั้นเหรอ
เอ๊ะครูโย่งหมายความว่ายังไงนะไปผิดทาง ผิดทางยังไงล่ะคะครูโย่งหนูไม่เข้าใจอ่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากลากตามซอยเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูอ่ะแว่นแยกร่างมาดีร่างหนึ่ง
ให้ยา
ทีนี้สั่งให้ร่างแยกเดินมาหาครู อ่าลาดีมากทีนี้เปิ้ลเธอใช้ skill ซัดใส่ร่างแยกของแว่นดิ
เพื่ออะไรเนี่ยครูโย่ง
เออน่ะเดี๋ยวบอกมันต้องให้มีการแสดงถึงจะเข้าใจ
เอาเป็นอะไรดีล่ะเอาไฟแล้วกันโอมไฟจงมา อุกาอุกา
นั่นแหละทีนี้เป้าหมายของเธอก็ได้รับบาดเจ็บแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วไงต่อคะ
ทีนี้ต่อไปเธอว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ไปตาที่ศัตรูโจมตีเรากลับค่ะ
นั่นแหละคือสิ่งที่ครูอยากจะบอกศัตรูของเธอพร้อมที่จะโจมตีเธอกลับหรือไม่ก็อาจจะเริ่มโจมตีก่อนที่เธอจะได้ปล่อย skill ด้วยซ้ำทั้งๆที่ skill ของพวกเธอก็แรงเข้าใจไหม
โย่งเหมือนเด็กจะไม่เข้าใจนะ
อาจจะสรุปให้ฟังแบบง่ายๆก็คือสิ่งที่พวกเธอฝึกมาตั้งแต่แรกน่ะเป็นการใช้โจมตีเป้านิ่งแต่พวกเธอยังไม่มีใครได้ฝึกการใช้ skill เพื่อการต่อสู้เลย
แล้วการใช้ skill เพื่อการต่อสู้มันคืออะไรเหรอครับครูโย่ง
ถามได้ดีมากเฉวงการต่อสู้ที่ผ่านมาของพวกเธอทั้งหมดอ่ะมันก็เหมือนเป็นการเล่นเป่ายิงฉุบผลัดกันโจมตีไปมาจนกว่าจะตายไปข้างหนึ่งแต่ในการต่อสู้ที่แท้จริงน่ะมันไม่ใช่การผลัดกันโจมตีทำไมจะต้องปล่อย skill ทีละครั้งล่ะถ้าสมมติว่านี่คือมวยดูครูนะนี่คือการต่อสู้ของพวกเธอฮึบฮยอ จบแล้วแล้วก็รอทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
เอาแล้วการต่อสู้ที่แท้จริงมันเป็นยังไงเหรอ
อ่ะทีนี้ดูการต่อสู้ที่แท้จริงฮยาฮุกซ้ายยับขวาเบาๆเฮ้ยมันเสียหลักแล้วต่อไปถีบตอนนี้ไม่จุกตัวงอได้โอกาสมาเซย เอาล่ะครูถามหน่อยตอนนี้พวกเธอคิดว่าคู่ต่อสู้ของครูเป็นไงบ้าง
ผมว่าคู่ต่อสู้ของครูโย่งน่าจะสลบไปแล้ว
ใช่แล้วนักเรียนทุกคนแบบนี้เขาเรียกว่า combo ไหนเด็กหญิงเปิ้ลบอกดีว่ามันต่างกับแบบที่พวกเธอสู้กันอยู่ยังไง
แบบที่พวกเราสู้ก็คือพยายามจะอัด skill แรงๆทุกครั้งเลยค่ะ
แล้วแบบของครูล่ะ
อ่าปล่อย skill แบบเบาติดต่อกันค่ะแล้วก็ค่อยเพิ่มความแรงไปเรื่อยๆ
นั่นแหละนั่นแหละเปิ้ลเธอวิเคราะห์ได้ขาดมากถ้าพวกเธอใช้ combo เป็นนะบางทีอาจจะชนะการต่อสู้ด้วย combo เดียวก็เป็นได้ combo น่ะก็ประกอบด้วยการโจมตีหลายแบบที่มันติดต่อกันสอดคล้องกันสักสามท่าสี่ท่าขึ้นไปโดยที่เราต้องคำนึงว่าเวลาเราปล่อย skill นี้ไปแล้วศัตรูมันจะอยู่ในท่าประมาณไหนแล้วเราก็น่าจะใช้ skill ไหนต่อไปแบบนี้
โอ้โหแบบนี้นี่เองแบบนี้เขาเรียกว่าคอมโบ
มันต่างจาก combo ที่หนูเคยใช้เมื่อก่อนนี้เลยอะ
นั่นแหละโดยหลักๆนะ combo มันจะมีจุดสำคัญอยู่สองอย่างอย่างแรกเลยเราต้องมีการโจมตีอะไรสักอย่างที่จะเปิดให้เราทำ combo ได้เพราะงานท่าแรกมักจะเป็นท่าที่ทำให้ศัตรูเสียหลักมึนงงสับสนเผลออะไรประมาณนี้พอท่าแรกสำเร็จนะไม่ว่าจะแรงหรือเบาก็ไม่เป็นไรหรอกทีนี้เราก็จะสามารถใช้ชุด combo ที่เราสร้างเอาไว้ได้เลย combo สั้นไปก็ไม่ดีเพราะว่ามันไม่คุ้มค่าที่อุตส่าห์มีโอกาส combo ยาวไปก็ไม่ดีเพราะว่าศัตรูเราเนี่ยมันจะเริ่มรู้สึกตัวก่อน
ก็เป็นอย่างที่โย่งว่าน่ะละเอาละทีนี้ให้การบ้านเลยโย่ง
นักเรียนทุกคนไปคิดชุด combo ของตัวเองขึ้นมาซะไปฝึก combo ของตัวเองให้คล่องแล้วเดี๋ยวครูจะให้พวกเธอมาสู้กันเราจะมาดูกันว่า combo ของใครเหนือสุด